ชักผ้าไตรบังสุกุลชุดเปิดกราบนิมนต์ครับ อนิจจาสังขารนั้นไม่เที่ยง เกิดเท่าไหร่ตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอ ทั้งยาจกเข็นใจตายเจียนยอ แม้แต่หมอก็ต้องตายวายชีวัน ในนามของเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณท่านกำนันเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดเปิดนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นชุดละ สี่ท่านนะครับ เรียนเชิญ นายอนันตชัยใจซื่อ ผู้ใหญ่บ้าน โนนยางหมู่ที่เจ็ด สองนายวีระธงชัยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สาม นายเทวราช ขอดทองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และท่านที่สี่ นายพจน์ ต้นวง ผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบ เรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้า สี่รูปตามลำดับกราบนิมนต์ครับ ชีวิตนี่มันบ่เที่ยงยืนยาว คือยังเฮาเหลียวเห็นหน่วยบักท่านอยู่เทิงตน ล่างหน่วยหน่อยอ่อนๆกะขูลง ล่างหน่วยพ่อปานกลางกะลนลงทางพื้น ล่างหน่วยสุกดีแล้วกินหวานจังค่อยลน ชีวิตคนทุกสั้นก็คือด่างดังบักท่านแท้แล้ว ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณทักษิณเขมรทอง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้ววังหินนะครับ คุณ ไพนิช พิเดชสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้ววังหิน คุณแหวงสิงสิงซอมผู้ใหญ่บ้านหนองแวง และคุณบุญเลิศ ธรรมนัก ผู้ใหญ่บ้านสร้างแก้วเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปตามลำดับกราบนิมนต์ครับ ยามเจ้าเกิดมีสิ่งใดติดกายบ้าง เห็นแต่ร่างเปลือยเปล่าไม่เอาไหน สร้างสมบัติพัสถานบานตระไทย ถึงคราวไปก็ไปเปล่าเหมือนเจ้ามา มีสิ่งใดไปกับเจ้าก็เปล่าสิ้น ผ้าสักชิ้นเงินสักเก้หรือเคหา สามีบุตรสุดที่รักและภรรยา ไม่เห็นว่าจะตามไปหรือใครมี ครับในนามของเจ้าภาพต้องกราบ ขอบพระคุณ ทั้งสี่ท่านเป็นอย่างมากครับที่เสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณพรหมาปราณีต สมาคมผู้สูงอายุ คุณทองดีสิริโทจากบ้านโพ คุณบุญมี ทองทิพย์ จาก บ้านโนนดูโนนคูนน้อย และคุณ บุญเรือง ตามจันทร์ จากบ้านโนนคำตื้อครับเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปตามลำดับกราบนิมนต์ครับ
เนี่ยแค่เรื่องกองนะ
พุทธองค์ทรงดำรัส ตรัสไว้ว่า มวลมนุษย์ที่เกิดมาอย่าชงน เกิดมาแล้วก็ต้องวายตายทุกคน มีหรือจน ก็ต้องตาย กายเน่าพัง ดินจะกบลบกายวายสังขาร
ส่ง
ไฟจะผลาญเผาซากสิ้นสาบสูญ แต่ความดีมีอยู่คู่ค้ำจุน
ไอ้เจ้าภาพนี่เสียยังไงนี่ส่งให้แต่
ช่วยเทิดทูนแทนซากที่จากไป ครับในนามของเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณทั้งสี่ท่านครับที่ให้เกียรติทอดผ้า บังสุกุล ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณ บุญทรงกงแก้วจากบ้านหนองมะเกลือ คุณบุญจันทร์ทองทิพย์ จากบ้านตาเหมา คุณคลาวี วง บุตระจากบ้านสบาย และคุณ ทองสุข บุญแสงข้าราชการบำนาญ เรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้า สี่ลูก ตามลำดับกราบนิมนต์ครับ
ผมดีสามบีบีครับ ใส่เส้นเหลืองอะไรครับใจพันแอบนะ
โลกสมมุติย่อมแตกต่างทางฐานะ
อ่าใจพันแอบธนาคารด้วยครับ
แต่ทางพระ ว่าเสมอเหมือนกันหมด
ครับผม
แม้นว่าใคร
การเอาบัตรไปจ่ายจ่ายเซเว่นไปเลยครับ
มี อาศักดิ์ใหญ่หรือเรืองยศ มัจจุบท
อนิจจวัฏสังขาราอุปปาทโน
แตกสลาย ตายเหมือนกัน
อุปปัสสิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโค
ในนามของเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณทั้งสี่ท่านเป็นอย่างมากนะครับที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล ลำดับต่อไปเรียนเชิญ คุณทัศนีสิริยาน ผู้ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวง คุณไพวัน พันบุตร รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบ คุณสวัสดิ์ รำเพย จากบ้านสบาย คุณรือชัย ชัยพิษจากบ้านหนองแวง เรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปตามลำดับครับ อันคนเราคราวยังดีมีชีวิต เมื่อมีกิจเรียกขานกันช่วยเหลือ สิ้นชีวิตเรียกขานกันจุนเจือ ให้ของเผื่อเอาแรงช่วย ด้วยใจจริง
อนิจจวะสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุนทันติเตสังอุปาสโมสุโข
ในนามของเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณ ทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลครับ ครับลำดับจากนี้ไปจะเป็นพิธี นำเรียนประวัติ